เบื่อไซก็ไปดูปราสาท ปราสาทหินอยู่พิมาย หินมีแต่ก้อนใหญ่ๆ สร้างไว้เทิดกันตะพึด สูงใหญ่แล้วแต่นาไซยืน หน้าเงิดใจครันเจนดกเด น่าเงิดใจ เอาถ่ายเขาถ่ายรูปเลย ไม่อย่างนั้นก็ไปบาดด่านเกวียน ด่านเกวียนบ่อนปั้นดินเผา ปั้นนกปั้นปลาปั้นเต่าเสร็จแล้วก็เผาตะพึดตะพือ พวกฝรั่งแล้วก็ยังมาซื้อ เพราะใช้ฝีมือปั้นคือจินดกเด เอาใครยังไม่ทันได้ถ่ายมาเลยนะครับ ถึงยังไงต้องไปไหว้ย่าโม ย่าโมเมืองราชสีมา ท่านเป็นละสตรีใจกล้า คุณย่าท่านเป็นคนโบราณ ถึงปีก็จะต้องมีงานละเขา กัน เจนดกเด มาเที่ยวกันมาครันเจนดกเด ปีนี้โคราชจัดงานย่าโมอย่างยิ่งใหญ่ เขาใหญ่นี่ก็อยู่ปากช่อง จะนำน้องละไปส่องดูสัตว์ ไปเที่ยวน้ำตกเทสุวัต ธรรมชาติเย็นตาเย็นใจ อย่าให้ละจะชวนอยากหลาย ทางก็ไม่ไกลน่าไปเจนดกเด หนทางก็ไม่ไกลน่าไปเจนดกเด เอารำก็ได้ ยังไงต้องไปไหว้ย่าโม ย่าโมเมืองราชสีมา ท่านเป็นละสตรีใจกล้า คุณย่าท่านเป็นคนโบราณ ถึงปีก็จะต้องมีงานละเขามาเที่ยวกันมาครันดกเด มาเที่ยวกันมาครันเจนดกเด